มาอีกแล้วแบงค์พันปลอมออกมาระบาดตระเวนซื้อข้าวของล่าสุดเนี่ยเป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่นะคะเธอบอกว่าช้ำเหลือเกินเพราะว่าเสียทั้งของแล้วก็เสียทั้งเงินทอนไปกว่า700 บาท นี่ค่ะพี่แสงจันทร์เป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่พิกัดอยู่ตรงศาลพระพิฆเนศเชิงสะพานพระสุพรรณกัลยาที่พิษณุโลก โถดูสิคะน่าเศร้าเลย
สงสารเลย
เอาแบงค์พันปลอมมาให้นักข่าวเราดูเห็นไหมคะ
อุ้ยแต่ถ้ามองไกลๆก็เหมือนแบงค์พันนะคุณผู้ชม
นี่เขาบอกว่า เอามาเตือนพ่อค้าแม่ค้าเลยนะคะแล้วก็เปิดภาพจากกล้องวงจรปิดให้ดูเป็นนาทีที่คนร้ายก่อเหตุผู้เสียหายเล่าให้ฟังบอกนี่ค่ะมาแล้วเห็นไหมคะตัวพี่แสงจันทร์เนี่ยก็นั่งขายลอตเตอรี่อยู่ตรงนั้นผู้ชายคนหนึ่งอายุสัก30
ครับ
ปีเห็นไหมคะเข้ามาแล้วก็มาทำทีเหมือนจะมาซื้อลอตเตอรี่สุดท้ายหาเลขท้าย479ซื้อไป2ใบค่ะ220 บาทคนร้ายก็หยิบเงินออกมา พี่แสงจันทร์บอกโอ้โหแบงค์พันเขามีหลายใบนะในมือจ่ายมา
ครับ
1,000 ตัวเองก็ควักเงินทอนไป780หลังจากที่ผู้ชายคนนี้ได้เงินทอนไปปั๊บคราวนี้อย่างเร็วเลยค่ะจำอ้าวเดินออกไปแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนหลบหนีไปเธอยอมรับเลยนะคะตอนนั้นที่รับตังมาเนี่ยไม่ทันได้ดูเลยเพราะว่าผู้ชายคนนี้เป็นลูกค้ารายแรก
ครับ
เพิ่งมาสังเกตเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะนี่เธอบอกว่าแบงค์พันมันสีชมพูแปลกๆเห็นไหมมันชมพูกว่าปกติเห็นไหมคะ
เออ ใช่
ของจริงมันต้องเทาๆแต่ที่ผู้ชายคนนั้นจ่ายมาเนี่ย
เออ ของปลอมมันก็เหมือนสีคล้ายๆแบงค์ร้อยเหมือนกันนะ
มันเป็นเฉดแบบ ใช่ไหมออกเฉดชมพู
เออแต่มันเขียนเป็นแบงค์พันไง
นี่แหละค่ะ
แต่บางทีเราไม่ได้สังเกตไง
ใช่เธอบอกลูกค้าคนแรกไม่ทันได้ดูหรอกค่ะได้เงินมาก็ดีใจใช่ไหมคะจนกระทั่งสังเกตเอ๊ะมันแปลกๆก็เลยไปให้คนอื่นช่วยกันดูถึงได้รู้ค่ะแบงค์ปลอม
ครับ
เป็นแบงค์สีชมพูเราก็พวกไอ้ขายกาแฟเขาก็อยู่ตรงนี้นะก็ยังบอกโอ้พอมันดูแป๊บเดียวมันก็ว่าแบงค์ปลอมเรายังว่าเอ๊ะมันทำไมสีชมพูไม่น่ามาทำเนอะเราก็ขายของหาเช้ากินค่ำอย่างเงี้ย ไม่น่าทำธรรมดาก็ดูเคยดูนะเคยส่องนะนั่นแต่เที่ยวนี้มันพลาดไป มันจะเสียตังค์ <laughs> คนมันจะเสียตังค์
โถตัดพ้อเลยบอกคนจะเสียตังค์ก็เลยอยากจะฝากเตือนไปถึงพ่อค้าแม่ค้าถ้าเกิดว่าค้าขายรับเงินสดตรวจสอบธนบัตรให้ดีก่อนนะคะอย่าเพิ่งรีบร้อนแล้วถ้าเกิดว่าเป็นโอนอันนี้เราก็ฝากเตือนไปด้วยนะถ้าเป็นโอนเป็นสแกนเนี่ย
ครับ ครับ สลิปจริงหรือเปล่า
ถูกต้องเช็คยอดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ
นี่หรือบางทีก็มีปากกาเดี๋ยวปากกาคอยเช็คอันไหนแบงค์ปลอมแบงค์จริงปากกามันจะเช็คได้
เนี่ยค่ะขี่ขึ้นมาเห็นเลยเห็นไหมคะ
ถูกไหมฮะเอามาเตือนกันไว้นะครับคุณผู้ชม
ค่ะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ